วันนี้นะคะ เจ้าของวันเกิดกำลังตำส้มตำค่ะ
ไอ้เป็นลูกว่าจะ ระวังหัวเลย
เต็มห้องครัวเลยนะคะนี่คุณป้าจ๋า
มันตีพูดจะอะไรบอก
นี่
เออแค่ระวังหัว
อันนี้แม่ดาวค่ะ เสียงดังกับเขามา
หาโอนมีปัญหาอีกเหรอ ห่วยห่วยเสียงดังก็ไม่ได้
อันนี้พี่
ถ้ากูไม่พูดซะหน่อยก็บอกเกิดอะไรขึ้นกับยายดาวอีกล่ะยุ่ง
โอ้
อีกยายดาวไม่สบายแน่
ตั้งแต่นู่นนะ
อ้าวเขาได้ยินข้างบ้าน
เลยใช่ไหม
เออ
เขาตื่นหมดแล้วแม่
อันพ่อใหญ่อายห้าวนะพ่อใหญ่หล่อนะ
ป้าซีม
เมื่อนึงน้องเบาๆนะแลนเกิดอีหยังขึ้นล่ะเพิ่นว่าผิดปกติแห้งในอยู่นี่เธอเบาๆนะ
เจ้าของวันเกิดซีมแล้วค่ะยายแซ่บบอ คุณยาย ยายนางแซ่บบอ
อันสมว่ากินน้ำ ปูนใส่หัวดอดๆกันปวก
เปรี้ยว
นั่นกูว่าแล้ว
อ้าว
เปรี้ยวนึก
คันเป็นแนวนี่นั่น โอ้ย
เปรี้ยวเปรี้ยวของหนูแต่เค็มไม่ใช่
เนี่ยตักน้ำยาน้องจีนด้วยใส่
อาพี่ติ๊กอันนี้
ก็
ใครสุดนะวันนี้ร้าน
นี่เดี๋ยวนี่สิตักบ่ได้บ่น้ำจีน
ตำให้ยายดาวหน่อยเด้อสูยายดาวได้
ส้มตำสูตรแม่ดาวนะคะ
ปลาแดกยังไม่ใส่นะคะ ยังไม่ใส่ปลาแดกค่ะ
โอ้ก็ใส่อยู่แหละนะกำลังพูดอยู่เลย
ใส่
อันนี้ก็
ใส่ปลาแดกใส่น้ำลาย
ใส่กะปิอ่ะแม่
โอ้ยบอกน้ำน้ำลายแตกหยดหยด
อืมไม่เป็นไรหรอก แซ่บ เขาเรียกว่าเติมน้ำรสชาตินะ
อันกระซ่อนก็จะใจโจกเอาเนาะสูงเพราะยังบอกเอามันพ่อมันจับถึงเพิ่งเพิ่ง
จุกโลดมักจุก
โอ้ยเนาะ
ข่อยก็ได้แต่จุก
แต่ไทยอะมาแต่เมืองไทยเพิ่นพากันหิวมาก
เออ
ข่าวพวกนั้นเขาเจ้าบ้าน
อันนี้อันนี้ขอพี่นางขอมาขวดนึงเหรอ
วันเสาร์ ไม่ได้ขอยายซื้อมา
ยา
ไปแล
อาโซคุณยายซื้อมา
้วไปตั้งแต่หมู่บ้านขึ้นรถทั่วไปแล้ว
คุณยายไปซื้อตรงไหนมาของยายยา
ซื้อร้านจีนมา
อันนั้นพ่อแล้วเนาะ
อ๋อ
ซื้อร้านจีนมา
นั่ง กระดาษทั่วเขาจะใส่เนาะ
เนี่ย ซื้อร้านจีนมามันตรงกับยี่ห้อเขาพอดี
เอาเพื่อ เส้นโคก
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยค่ะ
อันเส้นเส้นเส้นโคกคนพาลูกออกเด้
อ่ะไม่ยังเหรอ
มันบ่ฮู้ใหญ่คือลูกซีด้วยนี่ กูละเส้นแห้งว่ะต้องลองอยู่ไปตามสมมุติกับบ่สวง
<laughs> เออ โอ้คุณยาย
ถ้ามันสุกก็ต้องเอาออก
นี่ค่ะอาหารวันนี้นะคะวันเกิด พี่นางนะคะก็มีผักนะคะน้ำยาขนมจีนส้มตำค่ะ นึ่งปลานะคะนี่นึ่งปลาน่ากินมากเลยใส่ สมุนไพรเยอะนะคะน้ำพริกผักต้ม นี่ถั่วงอกทำเองนะคะอมดอกไม้สวยๆนี่ผักจากในสวนเลยนะคะผักสดๆจากในสวนก็มีสเต็กหมูทอด ไก่ทอดแล้วก็เป็น นูเดิลสลัดนะคะสำหรับฝรั่งค่ะ อันนี้พี่อิ่มอะไรข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ น่าทานทุกอย่างเลยวันนี้วันเกิดพี่นางค่ะ อืม มีแต่อันน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
นางอันผักกาดอยู่ในสวนนั่งนั้นเลยบ่เนี่ย
เออผักกาดตรงนี้มีแต่ก่อใหญ่ๆผักกาดหอมมัน
สวยทั้งนั้นเลยเนาะ ป้าจนสิบ้าย
อืม
โรเซ่ก็ได้ มีมาแถมอยู่เถียงกินนะนี่
มันนี้ว่างแล้วมันไม่ได้
มื้อนี้ว่าง on day on night ปุ่นนะ
ลูกนั่นไปถ่ายเลยนะอ้าว
อืม เอา
โอเค
ถ่ายถ่ายรูป
เร็ว
มานั่งนี่